สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งกับ AutoMotorThailand ครับการพบกันครั้งนี้นะครับผมก็มีรถใหม่มานำเสนออีกครั้งนะครับแล้วก็รถใหม่ที่ว่าด้านหลังผมครับ Honda พร้อมเปิดตัวของซีดานหรูรุ่นล่าสุดของเขานะครับกับ Honda Accord Gen 11 สำหรับ Honda Accord ใหม่นะครับทาง Honda Automobile ประเทศไทยนั้นจะแยกออกเป็นทั้งหมด 3 รุ่น และเน้นขุมพลังขับเคลื่อนในรูปแบบของเทคโนโลยี e:HEV เท่านั้นนะครับ 3 รุ่นที่ว่าได้แก่รุ่น E EL และรุ่นท็อปในส่วนของ RS การปรับปรุงในครั้งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับ New Look ลุคใหม่พร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ ใหม่ที่ว่าตรงนี้ครับมันเริ่มตั้งแต่ตัวของโคมไฟกันเลยนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นตรงนี้ Honda เขาติดตั้งให้ในส่วนของเป็น Sequential LED แล้วนะฮะแล้วก็มีระบบเปิดปิดทั้งไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติติดตั้งมาให้ในส่วนของ LED ที่ว่านะครับ detail ในโคมไฟเนี่ย จัดไว้สวยงามทั้งด้านหน้า และด้านหลังที่ถือว่าเป็นการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับกระจังหน้ามีการใช้สีดำเป็น No Black เข้ามาพร้อมกับถ้าเกิดว่า สังเกตเห็นนะ จะมีการติดตั้งเรดาร์พร้อมกับกล้องนะครับเพื่อเป็นการประมวลผลของเทคโนโลยี Honda Sensing นั่นเองเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังว่า Sensing ที่ว่ามีอะไรเพิ่มเติมมาจากรุ่นปกติบ้าง เอาล่ะทีนี้ทั้ง 3 รุ่นนะครับความแตกต่างของตัวรถจะมีอะไร รูปลักษณ์ภายนอกที่เรามองเห็น คล้ายคลึงกันทั้งหมดนะครับความแตกต่างอันดับแรกมาจากตรงนี้ครับเมื่อกี้ในเรื่องของไฟ LED นะรุ่นล่างสุดจะไม่มีในส่วนของ Sequential LED เข้ามาให้แต่รุ่นกลาง EL ไปถึงรุ่น Top RS จะมีไฟเทคโนโลยีนี้ติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ล้อแม็กในส่วนของรุ่นกลางครับ EL และ RS นะครับรุ่นกลางกับรุ่นท็อปจะใช้เป็นขนาด 18 นิ้ว ส่วนรุ่นเริ่มต้นตัว E อยู่ที่ขนาด 17 นิ้วนะครับ ด้านบนหลังคา Top RS จะมี Panoramic Sunroof ติดตั้งมาให้ E และ EL ไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับ Honda Accord Gen 11 นั้นนะครับมีการปรับสัดส่วนใหม่ความยาวตัวถังเพิ่มมากขึ้น 68 มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองจะส่งผลให้ห้องโดยสารมีความใหญ่โตมากยิ่งขึ้นท้ายรถงดงามไม่แพ้กันนะครับแล้วก็สังเกต การลาดเทของเสาท้ายตรงนี้ทำให้ดูเป็นคูเป้มากขึ้นนะครับทำให้ดูเป็นท้ายลาดมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสปอร์ตจากด้านหลังนะมุมมองนี้สวยงามคล้ายๆกับ Civic เหมือนกัน ไฟท้ายอย่างที่บอกนะครับเป็น LED แล้วก็นี่ เขาเชื่อมต่อการคาดจากด้านฝั่งซ้ายไปถึงฝั่งขวา ด้านหลังนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ e:HEV ไว้ส่วนในรุ่น RS ก็จะมีตัวของสัญลักษณ์ RS ติดตั้งไว้ท้ายรถเช่นเดียวกัน ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ที่รีโมทเปิดฝาท้ายได้แต่ในส่วนของ kick sensor ยังไม่มีใส่มาให้นะฮะ นี่ครับพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะ570 ลิตรเลยนะครับใหญ่โตพอสมควรเลยล่ะ ภาพรวมของ Accord นะจากภายนอกแล้วผมก็เจาะในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายให้ดูว่าเป็นยังไง ภายในปรับปรุงใหม่หมดเช่นเดียวกันไปดูกันครับ นี่ไงท่านผู้ชมครับใหม่ไหมการออกแบบนะคอนโซลหน้ากับแผงข้างเนี่ยเขาบอกว่า ออกแบบให้มันเป็นชิ้นส่วนเดียวกันนะครับมันจะมีความ ล้อกันอยู่นะครับทั้งแผงข้างแล้วก็ตัวของคอนโซลทีนี้เบาะนั่งคู่หน้านะครับจะมีการปรับไฟฟ้าให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะผู้ขับขี่เนี่ยมีอยู่แล้วนะครับการปรับเบาะไฟฟ้า8ทิศทางครั้งนี้ Honda เติมในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้าให้ด้วยนะครับนอกจากนั้นจะมี ฟังก์ชันที่ว่าเขาสามารถบันทึกผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเบาะในส่วนของพวงมาลัยนะครับแล้วก็อีกหลายๆส่วนประกอบกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเบาะนั่ง ผู้ขับขี่มี memory มาให้อยู่แล้วนะครับทีนี้มาดูเบาะตอนหลังกันบ้าง เบาะนั่งแถวหลังนะครับอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ มิติที่ความยาวมากขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลให้ห้องโดยสารกว้างยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แถวหลัง นั่งสบายๆเลย legroom เหลือๆเลยนะแต่นิดนึงตรงนี้ว่า headroom นะครับด้วยความเป็นรถที่เขาดีไซน์ให้หลังคามันลาดลง พื้นที่ headroom เนี่ยห่างจาก หัวศีรษะผมนะห่างจากตัวเพดานเนี่ย นิดเดียวประมาณสักนิ้วเศษๆเท่านั้นเอง ถือว่าค่อนข้างจะชิดนะฮะ แล้วก็ตัวของเบาะ ฟิกนะ ปรับพับไม่ได้ลองรื้อแล้วนะครับไม่มี เท้าแขนเป็นยังไง ก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้แต่ในกรณีที่เราต้องการ หยิบสัมภาระที่อยู่ในกระโปรงท้าย นี่เขามีเจาะช่องทะลุนะครับเข้าไปได้ หยิบแกงถุงหยิบของชิ้นเล็กๆจากทาง เบาะนั่งแถว2เนี่ยทะลุออกไปได้เลย นี่ขอลองเล่นหน่อย คุณผู้ชมสวยงามงดงามมากยิ่งขึ้นนะครับกับเรื่องของจอที่ Honda ออกแบบมานะ ชุดมาตรวัด 10.2 นิ้วนะครับส่วนในตัวของจอกลาง 12.3 และจอกลางตรงนี้นะครับการควบคุมการ control จอกลางเนี่ย ทาง Honda ออกแบบตัวควบคุมมาใหม่นี่ เท่ๆเลยฮะ เลือกเล่นได้หลากหลายนะ จอกลางที่บอกว่า 12.3 นิ้วเนี่ย ตัวสกรีนหน้าจอก็ทันสมัยนะครับ ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลายรูปแบบอยู่ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ว่า Google Built-in เขาติดตั้ง Google เนี่ย ไว้ให้ทำงานร่วมกับหน้าจอกลางตรงนี้ ทั้ง Google Assistant Google Play Google Map คุณเรียกมาโชว์แสดงที่หน้าจอนี้ได้เลย นอกจากนั้นนะครับ การเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto Accord Gen 11 ไม่ต้องใช้สายเชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อกลางอากาศได้เลย มีแท่นชาร์จตัว Wireless Charge มาให้นะครับ ตัวชาร์จ USB เป็น USB-C แล้วนะครับ แล้วก็ชุดคอนโซลเกียร์ มีทีเด็ดนิดนึงครับ ที่แปลกตาไป ท่านผู้ชมสังเกตนะ Drive Mode Drive Mode ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มฟีเจอร์ 1 ฟีเจอร์ คือเดิมที่ Drive Mode จะมี Eco มี Normal แล้วก็มี Sport ใช่ไหมครับ ในครั้งนี้ Gen 11 เนี่ยจะเพิ่มฟีเจอร์ของ Individual เข้ามาใน Drive Mode นะครับ เท่ากับว่าผู้ขับขี่สามารถเลือกขับขี่ได้ 4 รูปแบบ ตัว E ที่ว่าหรือ eHEV ตรงนี้หรือ EV นะฮะ ปุ่มนี้ท่านผู้ชมครับจะใช้ควบคุมในกรณีที่ว่าเมื่อความเร็วสูงสูงก่อนหน้านี้เนี่ยพลังงานถูกทิ้งไปอย่างเดียวณวันนี้วิศวกรของ Honda ก็เลยคิดว่าพลังงานที่ถูกทิ้งตรงนั้นนะครับนำกลับมาให้สะสมไปยังแบตเตอรี่ และทำเร็วขึ้นด้วย เขาบอกว่า 1 นาทีในการใช้ความเร็วสูงๆนะครับ พลังงานที่รีกลับมายังแบตเตอรี่เนี่ยสามารถทำระยะทางได้ 1 กิโลเมตรเลยนะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่แบตหมด ตรงนี้จะช่วยได้นะครับทำให้วิ่ง EV โหมดได้เพียงอย่างเดียวนะ แล้วก็ระยะทางเพิ่มขึ้น รวมถึงมอเตอร์ไฟฟ้า ตัวนี้โปรแกรมไว้ว่าอย่างนี้ครับ ความเร็วไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะมีความสำคัญต่อการขับขี่ต่อการขับเคลื่อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ความเร็วไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ว่าจะมีการใช้งาน EV โหมดเพียงอย่างเดียวก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นการออกแบบใหม่ที่วิศวกรของ Honda นั้นได้ออกแบบมา ท่านผู้ชมครับ Honda Sensing ใน Gen 11 นั้นมีการเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาครับ Sensing ที่ว่านะครับที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือตัวของระบบไฟ ระบบไฟเนี่ยที่เป็น Sequential LED นะครับจะมีความเป็นเขาเรียกว่าเป็น Adaptive Sequential LED คือสามารถปรับเองได้อัตโนมัตินะครับ ที่เพิ่มเข้ามา รวมถึงอีกหนึ่งตัวครับ ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับ ที่นอกจาก Stop and Go แล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวเตือนนะครับ ให้เคลื่อนตัวตามรถคันหน้า พวกเตือนออกนอกเลนนะครับ Adaptive Cruise Control เตือนพร้อมดึงกลับมากลางช่องทางนะครับ หรือ Sensing เดิมนี้ที่มีมาให้กับ Honda ทุกรุ่นเนี่ยอยู่ใน Accord มีหมด เพิ่ม 2 ฟีเจอร์ที่ผมว่า ทีนี้ครับทั้ง 3 รุ่น E EL แล้วก็ตัวของ e:HEV RS นะครับกับ Accord โมเดลเนี้ยจะใช้ขุมพลังขับเคลื่อนเพียงอย่างเดียว ซึ่งมาจากขุมพลังขับเคลื่อน 2.0 ลิตร มอเตอร์คู่นะครับ ซึ่งเป็นต้นทางขุมพลังไฮบริด ใน Accord แต่ขุมพลังไฮบริดตัวนี้เคยอยู่ใน Honda CR-V มาก่อน มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ เดิมทีเนี่ย 335 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นแรงบิดนะครับ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 204 แรงม้า ในครั้งนี้ Accord ใหม่นะครับ แรงบิดยังคงอยู่ที่ 335 นิวตันเมตร แต่ตัวแรงม้านั้นขยับขึ้นมาเป็น 207 แรงม้า เพราะฉะนั้นการพัฒนาใหม่ใน Honda Accord กับขุมพลัง e:HEV ในครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ประหยัดมากยิ่งขึ้น ใน Honda CR-V นั้นนะครับที่ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเนี่ยเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้อยู่ที่ 20.5 กิโลเมตรต่อลิตร แต่พอมาอยู่ใน Accord ขึ้นเป็นนู่นเลยครับ 25 กิโลลิตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่เคลมมาจากบริษัทผู้ผลิต คุณผู้ชมครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ รูปลักษณ์ใหม่ มิติใหม่ เทคโนโลยีของตัวเครื่องยนต์ใหม่ ปรับปรุงจากเดิมที่อยู่ใน CR-V ประหยัดมากยิ่งขึ้น และก็น่าจะวิ่งดีมากยิ่งขึ้น มีอัตราเร่งที่ดีมากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีต่างๆที่อยู่ในนี้ครับ Sensing ก็พัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ รวมถึงกับการเชื่อมต่อกับในเรื่องของ Google ในเรื่องของเทคโนโลยีทันสมัยต่างๆ Accord มีมาให้หมด เอาล่ะ หลังจากนี้อีกไม่นานครับ จะเกิดการทดสอบสมรรถนะของ Honda Accord Gen 11 นะครับ รอติดตามรับชมเรื่องราวของเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ในรถคันนี้จะเป็นเช่นไร เร็วๆนี้เราจะรีบนำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากเปิดตัวไปแล้ว ลองไปดูรถจริงได้ทุกโชว์รูม Honda ทั่วไทยครับ